โอมมรกเกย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  เพียงอ้าว บักจูดยังไม่มาอีกนะท่านผู้ชมแต่น่าจะยกขึ้นนิดนึงนะผมมีแรงบันดาลใจมาจากรถ อเมริกันทวินนะครับผม อย่างหล่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ สวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปรารุษ ICU สุดหล่อเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ FC ทุกคนรอคอยนะครับก็เป็นบักจูดนะครับบักจูดตอนนี้ผมไปรับมาแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> รับมาแล้วนะรับมาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้บักจูดอยู่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับก็กว่าจะได้บักจูดกลับคืนมานะครับก็ผ่านไปประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่ถึงนะครับก็ประมาณ 3-4 เดือนประมาณนี้นะครับช่างแบงก์ก็งานเยอะนะครับก็กว่าจะได้นะครับก็ทั้งรออะไรทั้งรอชุดสีนะครับรอต่างๆนานานะครับก็ กว่าจะได้บักจูดมานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบักจูดกันแล้วกันเนาะว่ามันจะอยู่ในสภาพไหนเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็ แต่งเพิ่มอะไรบ้างเข้าไปในตัวบักจูดนะครับ ก็โอเคท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบักจูดกันเลยเนาะไปกันเลยครับไปโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาจุดที่ผมจะให้นะครับท่านผู้ชมชมบักจูดด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับข้างบ้านนี่เองนะครับก็มีป่าไผ่เล็กน้อยนะครับถ้าจะเอาบักจูดมาให้แบบธรรมดาธรรมดาธรรมดามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารอมานานมากเนาะต้อนรับบักจูดคืนบ้านเราต้องเสกมันมานะครับผมก่อนอื่นเราต้องเอากุญแจมาก่อนเนาะ นี่ครับกุญแจนะครับผมกุญแจบักจูดอยู่กับผมละ เดี๋ยวผมจะเสกบักจูดมากันแล้วกันนะครับผม เสกบักจูดมาตรงนี้เลยนะ โอมมรึกเกยมรึกเกยมะเกยโอ้ยมะเกยพะนะโอมมรึกเกยมรึกเกยเดี๋ยวโยนแล้วมันจะขึ้นเลยนะครับผม อ้าว บักจูดยังไม่มาอีกนะท่านผู้ชมสงสัยท่องคาถาผิดไปเล็กน้อยนะครับนิดนึงนะครับตอนต้นนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ไปเก็บมาใหม่เนาะ อะไรวะเนี่ยมายากมาเย็นจริงๆเลยไอ้จูด เอาใหม่ท่านผู้ชมโอมมรึกเกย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 สวงอ้าว ไม่ใช่บักจูดอีกอันนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยคนปู่ของเรานั่นเองนะครับโอ้ เรียกยากเรียกเย็นจริงๆเลยบักจูดนี่ อันนี้ก็เป็นรถผมอีกคันนึงนะครับก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยเนาะเดี๋ยวค่อยรีวิวกันแล้วกันนะครับคันนี้แรงทะลุนรกมาแล้วนะครับคันนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเสกบักจูดมาจริงๆละโอมมรึกเกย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  แชมโอ้โห มาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ท่องมนไม่ผิดนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับที่รอบักจู๊ดนะครับผมรอมันมาตั้งนานนะครับ กว่าจะได้มาเป็นชุดสีสีนี้แล้วก็เปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับ จากเสื้อทอง เป็นเสื้อ สีเทาเนาะสีขาว สีบอลสีโอ้ช่างหัวมันก็ ประมาณนี้นะครับผมนี่บักจู๊ดมาในสไตล์นี้เลยนะครับผมคราวนี้นะครับมาในรูปแบบสีน้ำเงินนะครับสีที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมนะ สิ่งที่บักจู๊ดเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมี หนึ่งก็คือ ชุดสีนะครับจากสีเดิมสีอะไรนะท่านผู้ชมยังจำได้หรือเปล่าสีแดงนะครับ เป็นสีแดงมุกชมพูเนาะ ก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนี่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือชุดสีหนึ่ง แล้วก็ สิ่งที่สองก็คือ อยู่ในนี้นะครับมีลูกนะครับ แล้วก็เสื้อใหม่นะครับ ก็เป็นเสื้อมือสองนะครับ ไม่ใช่เสื้อมือหนึ่งเนาะเป็นเสื้อ สีบอลนะครับผมมือสองนะครับ ซื้อมาในราคา 2,500 บาทนะครับ จากช่างแบงค์นะครับผมแล้วก็จะมี ชุดน็อตนะครับนาคมนะครับน็อตเลดนาคมนะครับ แล้วก็จะมีพวกน็อตนะครับ เป็นน็อตเลดที่เมื่อก่อนเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็ ไปกัดสีใช้น้ำยากัดสีนะครับ ให้มันเป็นสีเงาๆแบบนี้นะครับผมนี่ ก็จะยังขัด ยังกัดสียังไม่หมดนะครับ ตอนแรกว่าจะกัดทั้งคันนะครับผมอันนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะปั๊มกระทุ้งนะครับ ปั๊มกระทุ้งท่อยังใบเดิมนะครับผมสีไทเทเหมือนเดิมนะครับ ท่อ DBS แดง บางทรายนะครับผมเบาะก็เบาะเอกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มมาหน่อยก็ตรงนี้นะครับ ช่างแบงค์กึงให้นะครับ กึงอลูมิเนียมนะครับ สวยงามมากเนี่ย สองข้างนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น จุกพลาสติกนะครับ สีดำนะครับไม่สวย แต่ให้ช่างแบงค์กึงอันนี้ให้ก็สวยขึ้นมานะครับ มาฝั่งนี้ครับมีก๊อกด้วยนะครับผม นี่ครับก๊อกแบบเหมือนก๊อกน้ำบ้านเราเลยเนาะ วาล์วปิดเปิดนะก๊อกปิดเปิดนะผมก็ลืมปิดนะ ปกติจอดรถต้องปิดกลัวน้ำมันท่วมนะครับผม ก็จะมีเพิ่มมาอีกตัวนี้ครับเป็นก๊อกปิดเปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีกองเบนซินนะครับนี่ครับตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่ กองเบนซินนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไม่มีแล้วมั้ง ทรงก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับ เท่าเดิมบักจุดยังทรงเดิมนะครับ หลังนี่ก็จะเป็นเตี้ยๆหน่อยแต่น่าจะยกขึ้นนิดนึงนะครับผมมีแรงบันดาลใจมาจากรถ อเมริกันทวินนะครับผม ยางหล่อยางก็เดิมนะครับ ยางหน้าลายตรงเหมือนเดิม ยางหลังก็ยังใช้ยางเดิมนะครับ ยังไม่มีตังเปลี่ยน นะครับสเตอร์ก็ยังพอใช้ได้ครับ กับโซ่ก็ยังพอใช้ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับFC บักจู๊ดนะที่รอบักจู๊ดนะครับผมรอนานมากไม่ใช่แค่ FC บักจู๊ดนะผมก็รอนานเหมือนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับบักจู๊ดก็จะประมาณนี้เนาะพวกน็อตพวกปั๊มนะครับผมโช้คหน้ายังโหลดเท่าเดิมนะครับหลังก็ยังเท่าเดิม มีมาเพิ่มก็เล็กน้อยนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวสุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงบักจู๊ดกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับที่ เป็นเอกลักษณ์ของ 2T นะครับผม ขายไก่ปิ้งนะครับผมควันเยอะมาก ลืมบอกท่านผู้ชมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือผม ไปล็อกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับปกติจะมีเสาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็จะมีแท่งเข้าไปตรงนั้นนะครับล็อกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับเสียงเครื่องเงียบๆครับผม เสียงท่อก็จะดังขึ้นมาหน่อยนะครับปกติจะไม่ดังขนาดนี้นะ เสียงก็จะปั๊บแป้ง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 เลยนะครับผม เพิ่งสตาร์ทนะครับดูควันเต็มเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขับ run-in นะครับให้มันถึง200กิโลเมตรนะครับเพราะว่าช่างแบงค์บอกว่า ต้อง run-in ก่อนนะครับ200กิโลนะครับ ค่อยเอามาขับแบบแซดได้เนาะเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะพาขับรถเที่ยวเมืองอุดรกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองอุดรชมเมืองอุดรขี่รถแบบ run-in ไปด้วยนะครับผมโอเคนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเดี๋ยวขอปิดก่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มารีวิว บักจู๊ดนะครับหลังไปแปลงโฉมเปลี่ยนสีมานะครับว่าเป็นยังไงเนาะ FC บักจู๊ด คนที่เดิมๆก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นสีอะไรนะครับเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ที่เข้ามาชมบักจู๊ดนะครับก็ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาชมคลิป บักจู๊ดก็แล้วกันนะครับการกลับมาของบักจู๊ดนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Could do this shit with my eyes closed like I'm meditating. Boy, I'm detonating, about to blow up on you. Put the bar way high, but I'm steady doing pull-ups on it. Pull up, pull up. Y'all got too many people in your sessions. If I ain't never seen you do nothing, I don't need the suggestions. I've been hella protective, lay low, learn lessons. I don't count on nothing but my blessings. Y'all just so extra ever since I met you. Always on your bullshit, you ain't nothing special. I don't need no yes man, you got no investment. You just Act so extra, you be acting extra. Who you extra? Ever since I met you, always on your bullshit. You ain't nothing special. I don't need.